ช่อง piethzrws ขอนำเสนอ Record of Ragnarok ละทิ้งครอบครัวและฐานะฝึกโชคชะตาเข้าถึงสัจธรรมและรู้แจ้งได้ด้วยตนเอง และเขานั่นก็คือบุตดาและในนามที่คนรู้จัก ศากยมุนี นี่คือ skill ที่เข้ามาใน Line Ranger ของเขา โลกซาและขวานโลกบาลและความสามารถของเขา แต่วันนี้เราจะเล่นแบบไม่ใส่เกียร์ แล้วคู่ต่อสู้ของเขาก็คือเทพชั่วร้ายในตำนานที่เกิดจากการรวมเจ็ดเทพแห่งโชคลาภเกียรติศากยมุนีเป็นอย่างยิ่ง เขาคนนั้นก็คือเซโรฟุกุ นี่คือ skill เบื้องต้นที่มาในจักรวาล Line Ranger งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูในศึกรอบที่หนึ่งกัน โอเค เปิดมาในรอบที่หนึ่งแล้ว เซโรฟุกุเดินมา แล้วชากาป้องกันไว้และฟาดเซโรฟุกุนอนหลบเลย ยังไงเปิดแล้วเซโรฟุกุฟัน แต่ฟันไม่ได้เพราะติดโล่ของศากยมุนี แล้วก็ตีป้อมไป ชากาตีป้อมไปตีป้อมไป เซราฟุกุตอบโต้ไม่ได้เลย ยังไงกันครับเนี่ย เซราฟุกุไม่มีที่ทางที่จะตอบโต้ได้แม้แต่นิดเดียว เซราฟุกุฟัน และก็ฟัน ยังไง ฟันป้อม เออ เซราฟุกุ ทีถ้าครั้งนี้จะสู้ศากยมุนีแทบไม่ได้เลย แต่ว่าโดนป้อมช่วยไว้ เซราฟุกุก็ยังตอบโต้ไม่ได้เลย เซราฟุกุไม่รอดจริงๆ ศากยมุนีตีป้อมด้วยยังไม่มีท่าทีว่าตัวเองจะแพ้เลย แล้วเซราฟุกุใช้ skill ช้าไปทำให้ตัวเองไม่สามารถฟันศากยมุนีได้ แล้วเซราฟุกุก็ยังฟันศากยมุนีไม่ได้เลย เอาอย่างไงครับ เซราฟุกุป้อมเซราฟุกุใกล้แตกแล้ว ป้อมก็ตีมาทำให้ศากยมุนีนอนสลบไปแล้วเรียกอีกหนึ่งตัวออกมาแล้วจากนั้นก็จัดการเซโรฟุกุไปได้อย่างง่ายดายเพียงแค่โจมตีครั้งเดียวของศากยมุนีทำให้เซราฟุกุไม่มีที่ทางตอบโต้และไม่สามารถลุกขึ้นมาดันให้ศากยมุนีล้มลงได้ เซราฟุกุฟัน แล้วศากยมุนีกลางบัฟโลออกมา ศากยมุนีโดนผีปนาวุธ ของเซราฟุกุไปทำให้ถึงกระชะงักเลย มาสู่กัน เราร้อนของในรอบนี้ก็เป็นการที่บุตดาหรือศากยมุนีชนะไป มาต่อกันที่รอบที่สอง ครั้งนี้เซราฟุกุเดินมาอย่างโดดเดี่ยวแล้ว ปานป้อมอากาไป ปึ้ง มา สากะฟันทีเดียวถึงเซราฟุกุสองตัวนอนดิ้นแทบสู้ไม่ได้ ยังไงครับเซราฟุกุ เซราฟุกุไม่สามารถสวนชากะได้เลย ไปใช้โลหิงสาไปแล้วทำให้ ชากยมุนีมีบัฟอมตะแล้ว เซราฟุกุก็ฟันไปแต่ก็ฟันไม่เข้าเพราะ ไม่สามารถโค่นลงได้ damage ไม่เพียงพอ เอา รอบครั้งนี้เซโรฟุกุจะแพ้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ ยิ่ง มีเพียงแค่ผีปนาวุธที่สามารถฆ่าชากะได้แต่เซโรฟุกุไม่สามารถจัดการกับศากยมุนีได้ ยังไง เซราฟุกุออกมาอย่างเรื่อยๆแล้วก็ โดน ชากะฟันไปในที่สุด แล้วก็ฟัน แล้วก็ฟัน ได้ยังง่ายได้ มารอบไคลแม็กแล้ว เป็นการที่ จะเห็นความดุเดือด เลือดบานมากขึ้น อ่า เซราฟุกุ ไม่สามารถตอบได้อ้าวแล้ว ศากยมุนีโดนสายฟ้าฟาดไป อ่าศากยมุนีมีบัฟโล่อมตะทำให้กันผีปนาวุธของเซราฟุกุได้ ทำให้ ศากยมุนีไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็กางโล่ได้ทันอีก แล้วรอบสองศากยมุนีก็ชนะได้แบบง่ายดาย เรามากันต่อ ครั้งนี้เราไปปรับเปลี่ยนของมาเล็กน้อย โอเคเดี๋ยวเราพับก่อนดีละเราจะใช้เซโรฟุกุแบบไซเกียร์มาปะทะกับ ชากะ มากันต่อในรอบที่สาม ชากะเปิดด้วยไอเทม พายุหิมะแล้วชากะก็ตบ เซราฟุกุได้แบบง่ายดายแล้วชากะฝั่งนั้นก็ได้เรียกออกมาแต่ก็ไม่สามารถชูฝักชากะฝั่งหลักได้ โอเค เซราฟุกุยังไงและห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าห้า สุดยอดได้อย่างสวยแต่ก็ล้มศากยมุนีไม่ได้ใช้โลพายุฝน พัดไปแล้วเซโรฟุกุก็ยังตอบโต้ไม่ได้อีก โอเคอ่าบางครั้งก็จะ พูดงงๆนะขออภัยด้วยนะทุกคน ภาคดีที่สุดละ แล้วเซโรฟุกุก็แพ้ไป มาถึงรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน เซโรฟุกุเดินมาอย่างองอาจแต่ก็โดนผีปนาวุธของชากะไป ก็บางทีก็จะพูดชากะสักกยมุนีบุตด้าบ้างนะก็บางชื่อมันเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันงงๆบ้างชื่อเยอะบางทีจำมันไว้อย่างนี้ด้วย แล้วก็ โดนผีปนาวุธยิงไปแล้วครั้งนี้เราขอช่วยด้วยเปิดด้วยพายุหิมะ แล้วก็โดน ไม่ไม่มีตัวไหนรอด แล้วฝั่งชากะเรียกชากะมาอย่างรวดเร็วมาก ทำให้ เซโรฟุกุก็ยังสู้ต่อไม่ได้แต่ครั้งนี้ขอช่วย แต่เขาก็ฟันฟันไม่โดนอยู่ดี แม่ ตัวในตู้กาชาต้องดีกว่าตัวแจกฟรีอยู่แล้วนะ เรามาลองดูแบบจักรวาล Ranger มา ไม่ไปไงครับ นี่มันก็ประมาณนี้แหละ แล้วรอบครั้ง นี้เป็นเอกฉันท์ ผู้ชนะ ก็คือ บุตดาศากยมุนี